เบิ่งหัวดีๆเด้อ
อีเหี้ย
โอ้ใกล้แล้ว
อยู่ข้างบน
โอ้
นั่นแหละ เออ อ๋อเปิดแล้ว
นะ
ยาวแล้วบัดนี้
หม้องอันที่ควันหลายหลายบ่แม่นระเบิดลงบ่
มันไป
เนาะ
อ้างเอ้ยโอ้โห
เออ อีเทื่อ ว้า
เฮ้ย โอ้โห
เอ้ยนี่
ใกล้ เหี้ย
ป๊าด ดอกนี้
ดอกนี่แคนแคน
ขอให้ลูกหลานอยู่รอดปลอดภัยเด้อ สาธุ
สกัดดีๆเด้อสัว
เติมท่านบ่เนาะลูกสกัดเนาะ
สกัดทำงานเด้อ พู้นน่ะ อยู่พู้นน่ะ
ลอยลองเลย
<laughs> เออ
ว่า
สกัดอันลูกนี่สงสัยสกัดได้
อืมไหนมันถือเตียเมื่อกี้แล้วดังตึม
อืม
อืม
ซื้อหัวห้อง
เว้ย
เฮ้ย ลูกสอง เบิ่งดีๆเด้อ
ไคอยู่มันยามกลางวัน ยังเหลือ พอเหลียวอันนี้อยู่ กลางคืนมืดบ่เห็นหยัง
เห็นแต่มันแตกกันแล้ว
อืม
โอ้จานเบส เมียนในฮันเด้อ
แต่นายจางออกจากบ้านเนาะ
เออ
ของแต่ลุมลบไพ่
โอ้ยบ่ปลอดภัยเด้ในบ้าน
แม่น
<laughs> อย่าว่ามันปลอดภัยเด้
บ้าน บ้านพังน่ะ
เออ
เฮ้ย โว้
ลงนี่ลูกนี่
ลงแล้วนี่
เสียงสะท้านสิป้องสิ
อืม เสียงสะท้อน
สกัดบ่ถูก สองลูก เออมา